ผงกำจัดมดกำจัดปลวกแมลงสาบนี่นะคะ
នោះ ជ្រមុជឡើង
นี่
កាត់ផ្លូវ
นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ เราใช้มีช้อนมานะคะ ทุกคน นี่นะคะ โรยตาม นี่นะคะ โรยตามทางเดินเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ รอสักหนึ่งถึงสองนาทีประมาณ ประมาณหนึ่งวันนะคะ ให้หนึ่งวันนะคะ แล้วค่อยมากวาดออกนะคะ ทุกคน ตามทางเดินของมดนะคะ นี่นะคะ
អไม่คิดอะไรเคยជ្រមុជទេជ្រ
นี่นะคะ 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 ทุกคนเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนนี่นะคะ ช่วงนี้จัดโปรด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดคูปองส่งฟรีนะคะ นี่นะคะ อย่าลืมกดคูปองส่งฟรีด้วยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ใครมีมดเยอะนะคะ ช่วงนี้นะคะ จัดเลยค่ะ นี่นะคะ จัดเลยค่ะ นี่นะคะ มดกระจายออกแล้วค่ะ นี่นะคะ ดูมดเริ่มหนีแล้วนะคะ นี่นะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ ทุกคนไม่มีกลิ่นค่ะ